วันนี้เราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาเพอร์นารีมอลล์กันค่ะ
และวันนี้เราก็จะชำระเงินเองไปะเราไปดูกันนะ
อันดับแรกเลยเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน แล้วนำของไปวางด้านขวาของเครื่องคิดเงิน และด้านซ้ายจะต้องว่างไม่มีอะไรมาวาง เมื่อเราสแกนสินค้าเสร็จ เราก็จะเอาของไปวางด้านซ้ายมือของเครื่อง เราก็สแกนไปเรื่อยๆ จนกว่าสินค้าจะหมดจากด้านขวา แล้วเอาไปวางฝั่งด้านซ้าย หลังจากนั้นเราก็กดไปต่อเพื่อชำระเงิน เราจะเลือกว่าเราจะชำระเงินด้วยบัตรเครดิตด้วยเงินสดด้วยสแกนหรืออะไรใด ๆ ก็ตาม วันนี้เราสแกนอ๋อไม่ใช่สิวันนี้เราจ่ายด้วยเงินสด เราก็ใส่เงินสดช่องด้านล่างขวามือใส่ให้ครบ เมื่อใส่ครบแล้ว เครื่องจะออกใบเสร็จมาให้เรา และถ้าเราใส่เงินเกินที่ค่าสินค้าที่เราชำระไป เขาก็จะทอนเงินให้ หลังจากนั้นเราก็ต้องรับเงินทอนก่อน หน้าจอถึงจะเปลี่ยน เมื่อหน้าจอเปลี่ยนแล้วเราก็ไปนำของใส่ตะกร้าของเราหรือถุงพกพาของเรานั่นเอง แล้วหน้าจอก็กลับคืนสู่สภาวะปกติ
ขอบคุณเจ้าสัวน้อย Angpao Channel ค่ะ